วันนี้ก็กลับมากับกิลซิกดักนะครับ กิลเพิ่งสร้างใหม่ได้สักพักละ นี้ก็จะไปลองหนึ่งแปดหน่อย ดูสเต็ปกับคนแบบคนโหด หาคนโหดตอนนี้ อันนี้ไม่เอาแล้ว <laughs> มันมันไม่ได้ไม่ได้ คีย์เดียว พอได้กดมันมีคนจอยมาเรื่อยๆนะครับอุ้ยแมวแปดห้าเอาดีครับ อุ้ยไอโฟนตก <laughs> เดี๋ยวไปดูกันหน่อย ก็ไม่หนึ่งหนึ่งกับใครมานานละ แล้วยิ่งเจอกับแมวเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเนี่ยอยากรู้จังเลย ยังไง หนึ่งรอให้มันเปิดสักนิดนึงครับเพื่อจังหวะมันกระทืบไม่ได้ไม่เฟลนะครับ โอเค โอเค โอ้โหเจ็บเจ็บนะโอ้ยสะท้อน กำ มันจะเก็บไพ่ไพ่เรื่อยๆแล้วมันก็จะปาใส่เรานะครับผมก็เดินซิกแซกก่อน ต้องอย่ายืนนิ่งๆนะครับมาอย่ามันจะปาไพ่ใส่เรา เพราะผมเคยดูสเต็ปมันอยู่ มันจะปาไพ่แล้วมันก็จะตีเกียน อืม โอเคควิดเลยครับจังหวะนี้โอเคครับจบไป กับแมวตัวนี้ ก็เกือบชักนะเมื่อกี้ อย่าไปดูคู่สองกันต่อเลย นี่ไม่อยู่ในเกลซิกดาร์ก เพิ่งจะเวลแปดเจ็ดเป็นนาอาทิตย์หน้าน่าจะเก้าสิบแล้วมั้ง โอ้ตัวเดิม แมวแมวแกมหรือแมวอะไรไม่รู้นะเนี่ย น่าจะแมวแกมนะมั้งปลาไพ่ได้ขนาดนั้น ก็โหดใช้ได้นะครับผม โอ้โหดูมชิบหาย ชิบหายแล้วไง ได้ดูม ผมต้องรีบกำจัดมันก่อนที่มันจะได้ดูมกำเนิดขึ้นนะครับ อือ
All new Toyota Altis S four.
อือชักเองเลย โอ้โห ก็เดี๋ยวตอนนี้ ก็ชักเองไปรอบหนึ่ง ก็ถือว่าเสมอนะครับนะครับ โอ้โหใบสู้กับแมวแกมนี่นานๆจะชนะที เดี๋ยวไปดูคู่ต่อไป ใบเป็นห้าเยี่ยม เห็นเพื่อนผมอยากเห็นใบผมปัดห้าน่าจะใบวอมั้งตัวนี้ น่าใช่นะใบวอ
มั่นใจด้วยการควบคุมคุณภาพถึง สิบสอง ขั้นตอน
ใบกะลาน่าจะเจอกับใบวอมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอคนนี้น่าจะใบวอ เฮ้ยแต่ไม่ใช่ละสัตว์แอคน่าจะใบใบกะลาเดียวกันเลยแหละ จะไปสู้กับเขาไหวไหมยังไม่ดูกันหน่อย โอเคครับจบไป ก็จบกันไปกับใบใบกะลาจะใบกะลานะครับเมื่อกี้ นี่ตอนนี้เซตแอคผมก็ตอนนี้เพิ่งได้มาหมวกกับชุดได้อาวุธกับชุดมาใหม่ ก็จะมีเซตแอคก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็อาวุธแอคของผม แล้วก็ชุดจะแอค หมวกอันนี้ก็เพิ่งเล็บเมื่อกี้นึงจะมายัดน้องจะมายัดหน่อย อันนี้ก็ซื้อมาใหม่นี่เวลเก้า จะเป็นหนึ่งแปดอีกรอบหนึ่ง อ้าวอ้าวกำ กำ ตกใจหมดเลยนึกว่ากี้เจอเล่นคนเดียวนะครับเมื่อกี้เห็นสังเกตได้เมื่อกี้ นี่ไง แล้วก็มาเจอหมา อือกันไปก่อนอย่างนั้นอ่ะ ผมจบนี้ค่อยๆเรื่อยสเต็ปไปเรื่อยๆนะ มันไม่มีร่างทองก็จริงแต่มันมีคอร์สก็ผมก็กลัวอยู่นะ อืม อืม อะไร โอเคครับจบไป เดี๋ยวไปกู้ต่อไป นี่เจอใครเนี่ย ต้นน้ำ เจอใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยคู่ท้ายละคู่ท้ายนี่คู่หน้าคู่ท้ายละเฮ้ยขอคู่ท้ายผมขอจอยห้องแล้วกันนะ โอ้โจทย์เหมือนเดิม ท้ายผมน่าจะขอแบบแต่อย่าแพ้แล้วกันนะ คู่เจอคู่ท้ายน่ะคู่เดียวไอ้เคียตัวเนี้ย เอากำ โอเคครับผมจะไปสวิงใส่มัน ให้มัน จะตายไปนี่สวิงใส่มัน โอเค จบกันไป ครับนี่ให้กลับมากับกิวก่อน งั้นบ๊ายบายครับ